สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Oxygen Not Included ซีซั่นที่ ห้า ใน part ที่ สิบสาม นะครับผม ใน part ที่แล้วผมได้พาเขาออกไปสำรวจดวงดาวต่อนะ เดี๋ยวผมจะให้เขาเดินทางกันต่อเลยนะ อาหารร่อยหรอแล้ว เออ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ตรงนี้ก็เป็น deep freeze ดี อุณหภูมิใช้ได้นะ อุณหภูมิโอเคดี ปิโตรเลียมตรงนี้ไม่น่าห่วง อุณหภูมิตรงนี้ก็ไม่น่าห่วงนะ เอ๊ะ ผมใช้เหล็กกล้าตรงนี้เปลืองไปไหมเนี่ย รู้สึกเขาไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่เลย ใช้เหล็กธรรมดาน่าจะเพียงพอแหละมั้ง เอ่อ ถ้าผม ถ้าผมลบตรงนี้ออกล่ะ ขอลบตรงนี้ออก จะได้เอาเหล็กกล้ากลับคืนมานะ แล้วก็ใช้ อืม ทองคำอมัลกัมก็มีใช่ไหม ใช้แค่ทองคำอมัลกัมก็น่าจะพอนะฮะ ตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้ผมต้องขุดตรงนี้มาด้วย ทุบทิ้ง ทุบทิ้ง เข้าไป แล้วก็เอาทองคำอมัลกัมนะฮะ มาสร้างคืนไปซะ เร็วๆเร็วๆอุณหภูมิมันเพิ่ม เดี๋ยวมันจะไม่เป็น deep freeze นะ เอ่อ อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ ได้ไหมอ่ะ ได้อยู่แหละ ทันอยู่ ทันอยู่ เดี๋ยวตอนนี้ปิดคืนนะ ป้าบ อันนี้ก็ทำงานปกติใช่ไหม โอเค ทำงานปกตินะ อุณหภูมิเป็นไง อุณหภูมิดีนะ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ อุณหภูมิก็ใช้ได้เลย ตรงนี้ผมก็ทำเป็นเหล็กกล้าเหมือนกัน ผมอยากเปลี่ยนอ่ะ ผมอยากเปลี่ยนเป็นทองคำอมัลกัมเหมือนกันนะ ขอแก้ไขตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้ อันนี้มาปิดนี่แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวมาทุบ อ่า สิ่งก่อสร้างนะ มาทุบตัวนี้ออกไป แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็นทองคำอมัลกัมนะ มาวางแทนซะตรงนี้ ส่วนท่อตรงนี้ ท่อตรงนี้เดี๋ยวตัดตรงนี้ก่อน ตัดตรงนี้ออกไป แล้วก็เดี๋ยวต่อท่อหลบ อ่า หลบมานี่ก่อน เข้านี่ก่อนนะ อันนี้จิ้มไว้นี่ก่อน โอเค ทีนี้ก็ระบายแก๊สออกไปนะ ระบายแก๊สออกไปให้หมดถังนี้ โอเค หมดแล้วนะ ทีนี้ผมก็จะลบถังนี้ทิ้งละ แล้วก็เดี๋ยวเอาทองคำอมัลกัมนะมาแทน มา ลบทิ้งไป แล้วก็สร้างคืนมา ตัวนี้ ตัวนี้ต้องตัดก่อนนะ ตัวนี้ตัดทิ้ง ตรงนี้ อ่า ท่อตรงนี้เดี๋ยวต่อเข้า ต่อ ต่อเข้านี่อย่างนี้ อ่ะ ตัดตัวนี้ทิ้ง แล้วก็ต่อยังไงต่อ อืม อันนี้ท่อเข้าใช่ไหม เข้ามานี่ออกมานี่ โอเค อันนี้จะต้องต่อออกมานี่นะ มานี่อย่างนี้ ป้าบเขาให้ เหลือตรงนี้นะ อีกสองจุดเอง ป้าบหนึ่ง อีกหนึ่ง ป้าบเสร็จแล้วนะ ทีนี้ก็จะวนมาเข้านี่นะฮะ อันนี้ใกล้หมดยังเอ่ย ใกล้หมดแล้วนะฮะ โอเค หมดเกลี้ยง ทีนี้ก็ลบทิ้ง แล้วก็มาทุบท่อนี้ทิ้งด้วย เก็บทรัพยากรเอาไปใช้ต่อนะ เยี่ยมนะฮะ ทีนี้ก็เป็นทองคำอมัลกัมแล้วใช่ปะ อุณหภูมิโอเคดีอยู่นะฮะ ไม่น่าห่วง ไม่น่าห่วง ตรงนี้ก็อุณหภูมิโอเคดี ไปดูทางอื่นกันต่อนะ ตรงนี้เป็นยังไงเขาไม่มาทำงานเหรอ เอ่อ ทำไมเขาไม่ ไม่เอาอันนี้มาส่งอะ วอน เอ้า วอน อันนี้คือพังใช่ไหม เอ่อ ชุดพังนะ ต้องซ่อม ต้องซ่อม เอ เครื่อง แอตโมสูตร ผม ผมทำเอาไว้แถวๆนี้นี่ ผมอาจจะลบทิ้งไปแล้วนะ อาจจะพังทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวผมต้องสร้างใหม่นะ สร้างใหม่แล้วก็ซ่อมนะ อ่า แอตโมสูตร แอตโมสูตร อยู่นี่ เอามาไว้ตรงนี้ไม่ได้ เอาไว้ตรงไหนดี อืม ต้องเอาไว้ตรงนี้นะ แต่ว่าต้องลบบันไดนี้ออกก่อนนะ ลบบันไดหน่อยจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ เอา อุณหภูมิตรงนี้ไม่ร้อน เอาตะกั่วก็ได้มั้ง เอาตะกั่วมาทำแทนนะ โอเค เสร็จแล้วนะฮะ เอ่อ แอตโมสูตร ซ่อม ซ่อมอันไหนอะ รีแพร์ นี่ไง ใยกก โอ้ ต้องใช้ใยกกฤาษีด้วยเหรอ โอเค ต้องใช้ใยกกฤาษีด้วย ผมจะต้องส่งมาจากทางนี้นะฮะ นี่ไง ใยกกฤาษีมา เอามาใส่หน่อยจ้า แร่ธาตุดิบเป็นซากดึกดำบรรพ์ แล้วก็เบ็ดเตล็ดไหม อ่า เพชรด้วยนะ เสร็จยัง จัดส่งเสร็จยัง เสร็จแล้วใช่ป่ะ จัดส่งเสร็จแล้วก็เอาออกมาให้หมดเลย แล้วก็จัดส่งไปนะ เยี่ยมเลย ไหนมาดูซิเดินทางถึงไหนแล้ว อีกหน่อยเดียวนะ อีกครึ่งวัน ส่วนยานลำนี้วิจัยไปถึงไหนแล้วเอ่ย ได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหน่วยนะ และออกซิไลซ์เหลือเฟือ อาหารเหลือเฟือ พลาสติกก็เหลืออีกเยอะเลยนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ อ่า เขาเจอรอยแยกแล้วฮะ รอยขาดห้วงเวลา ตรงนี้ผมต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมจำไม่ได้นะ ตรงนี้เขาได้ยัง น่าจะเอาชุดแอตโมสูตรมาใส่แล้วนะ แต่ว่าเหลือ เหลือแค่ใยกกฤาษี เขายังไม่มาส่งเลย ตรงนี้เขาเดินทางมาถึงแล้วนะ แล้วเขาก็เริ่มสำรวจต่อละ อ่า เดี๋ยวให้เขาสำรวจตรงนี้ไปก่อนนะ สำรวจตรงนี้ไปสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะขยับลงมาตรงนี้นะ ผมอยากรู้ว่าตรงนี้คืออะไรนะ เชื้อเพลิงเขาเหลือเท่าไหร่เอ่ย ไปได้อีก สิบสี่ ช่องใช่ไหม จากดาวบ้านเกิดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แสดงว่าผมสามารถเดินทางมาได้ถึงประมาณนี้นะฮะ แล้วก็กลับบ้านนะฮะ ดาวดวงที่สามตรงนี้ผมทิ้งไปนานมากนะฮะ ผมคงต้องมาจัดการแล้วนะ พวกภูเขาไฟต่างๆ เดี๋ยวผมต้องทำระบบหล่อเย็นนะฮะ ผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมอะนะ ตรงนี้อะไรเนี่ย ทำไมมันโดนถมอ่ะ ถูกทับถม อ๋อ อุกกาบาตสลามเหรอ อุกกาบาตสลาม แล้วเขามีเชื้อโรคไหมอ่ะ ไม่มีเนาะ โอเค ไม่มีเชื้อโรคนะ แต่ว่าตรงนี้มีค่อนข้างอันตรายอยู่นะ โดนอุกกาบาตสลามทับถมตรงนี้ แสดงว่าผมไม่สามารถเอาเขาลงจอดตรงนี้ได้ใช่ไหม เอาลงจอดตรงนี้ไม่ได้ ผมจะต้องเอาไอ้ลูกบอลไอ้เนี่ย ลูกบอลกลมๆนะ มาลงจอดก่อนนะ ตรงนี้รู้สึกเขาจะวิจัยหมดแล้วใช่ไหม มาเดินทางกันต่อนะ เอาถึงสักตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็ค่อยกลับบ้านนะ ตรงนี้ผมสามารถเดินทางมาถึงดาวดวงนี้ได้ใช่ป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ได้พอดีเลย เอามาลงจอดนี่แล้วก็บินกลับนะฮะ แต่ว่ายานลำนี้นะ ผมจะต้องกลับบ้านก่อน แล้วก็เอามาใส่โมดูลลูกบอลนะ เพื่อให้เขาลงจอดที่ดาวดวงที่สามนะนะ ไม่อย่างนั้นเขาลงจอดไม่ได้นะ โดนทับถมอยู่ โอเค ให้เขาจัดการงานไปนะ ตรงนี้เหลืออะไรเอ่ย เอ่อ เขาไม่มาทำหรอ มีแล้ว ยายกกฤาษีไม่มี เขายังไม่จัดส่งมาเหรอ ไหนอะ อ๋อ ตรงนี้นะ โห ของเยอะนะ ของเยอะมาก นานมากเลย โอเค ไม่เป็นไร ก็ให้เขาทำงานไปนะ ตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะทำงานตลอดเวลาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมขออันนี้หน่อยดีกว่า เอาเซ็นเซอร์วงรอบเอามาใส่ตรงนี้นะ แล้วก็มานี่ เอ่อ ให้เขาทำงานแค่ครึ่งวันก็พอ ปรับเสร็จแล้วก็ปรับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อย่างนี้ ให้เขาทำงานครึ่งวันพอจะได้ไม่เปลืองไฟนะ ตอนนี้เหล็กกล้าผมมีอยู่ เจ็ดจุดเก้า ตันแล้วนะ ไหนขอดูซิ รูปปั้น รูปปั้น รูปปั้นขนาดใหญ่ อ่า ฐานอนุสาวรีย์ใช่ไหม โอเค ผมทำได้แล้วยังอะ ทำได้ยังเอ่ย นี่ไง ฐานอนุสาวรีย์ทำได้แล้วใช่ป่ะ ใช้ เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะ ใช้ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็หิน obsidian อีก สองพันห้าร้อย อันนี้ใช้เซรามิก อ๋อ ต้องทำเซรามิกด้วย โอเค ผมจะต้องทำเซรามิกละ เซรามิก เซรามิก ใช้อะไร ใช้ดินเหนียวเหรอ ผมไม่มีดินเหนียวเลย ผมจะเอาดินเหนียวมาจากไหนเนี่ย ดินเหนียว ดินเหนียว อ๋อ ได้มาจากเครื่องขจัดกลิ่นเสียนะ ก็จะได้ดินเหนียว แต่ว่าดินเหนียวรู้สึกว่าดาวดวงที่สามมีใช่ไหม เอ่อ มัด อันนี้โคลนนี่ เอ่อ สิ่งดินปฏิกูล ไม่มีดินเหนียวเหรอ ก็น่าจะใช่นะมัด มัดคือโคลนคือดินเหนียวนะ ถ้าอย่างนั้น เอ่อ ผมต้องการดินเหนียวมาทำอ่ะ oxygen เสียเขาไม่ ไม่ค่อยมีเลยนะดาวดวงนี้ แต่ดาวดวงที่สามนี้เยอะมากเลยนะ โอเค อันนี้มาถึงไหนละ ยังไปไม่ถึงไหนนะ เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาหน่อยแล้วกัน ตรงนี้วิจัยเสร็จแล้วนะ ตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย มีทรายสินแร่เหล็ก ทองแดงเหลว แล้วก็แก้วนะ มี artifact ด้วย มาเก็บ artifact ดีไหม ผมเหลือระยะทางเท่าไหร่ หนึ่ง สอง นะ มานี่หนึ่ง มานี่สอง ใช่ไหม แสดงว่า ถ้าผมมาถึงตรงนี้เนี่ย ผมจะไม่สามารถกลับบ้านได้ ถ้าอย่างนั้นกลับบ้านกันเลย ไป กลับบ้านกันยาวๆเลยนะ อันนี้ได้ Data Bank สองร้อยหกสิบห้า หน่วยแล้วนะ อากาศหายใจดีมากๆนะ อย่างแหลมเลยนะ เออผมเจออุกกาบาตใหม่นะ อุกกาบาต เอ่อกำลังมา อันนี้อุกกาบาตอะไรเนี่ย มีอุกกาบาตสลามมาอีกแล้วนะ มีสลาม มี แอล จี แอล จี นี่คือสาหร่ายใช่ไหม โอเค แล้วก็อันนี้อุกกาบาตอะไรไม่รู้นะฮะ จะมาในถึงในอีกกี่วันก็ไม่รู้ อ่ะ มาแล้ว ไหน ได้ยินเสียง อ่า อุกกาบาตและออกซิไลท์เหรอ ใช่ไหม อันนี้สลาม สลามมาที่ดาวดวงที่สามนะ อันนี้คือแร่ออกซิไลท์มาอีกแล้วนะ มาแล้วนะ มาถึงแล้ว ผมจะเตรียมขุดเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเตรียมรับ อ่ะ ตั้งไว้สุดแบบนี้ มาพร้อมละ ขุดเลย อุกกาบาตแร่ออกซิไลท์นะฮะ ของดีของดี ขุดนะฮะ ลงมา อ่ะ ขุด โอ้ย อะไร กำลังแผดเผา เออ เขา เขาโดนแผดเผาตรงไหนอะ ตรงนี้ อ๋อ เขาสัมผัสอันนี้ใช่ไหม แสดงว่าผมจะต้องทำทางเดิน อ้อมแล้วนะฮะ ผมต้องทำทางเดินอ้อม เพื่อไม่ให้เขาโดนแผดเผานะ เวลาเขาขึ้นลงเนี่ย โอเค เดี๋ยวต้องแก้ไขนะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย แผดเผา แผดเผา ทุบพลภาพแล้ว ใครอะ เรียบร้อย มารีตกมานี่แล้วนะ ใครก็ได้ช่วยด้วย มีคนช่วยไหมเนี่ย เออ โอเค เก็บไป สองคนเลยเหรอ กี่คนเนี่ย โอเค เก็บไป เก็บไป โอเค มารี มานะ แล้วก็คนอื่นมาขุดต่อ ขุดต่อ และออกซิไลท์หมดแล้วนะ หมดแล้วพอดีนะ ฝนดาวตกหมดเกลี้ยงเลย เก็บใส่ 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 โอเค เต็มยัง ได้ สองจุดหนึ่ง ตันนะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะต้องเปลี่ยน ผมจะเอาบันไดอันนี้ออกดีไหม ถ้าผมเอาบันไดตรงนี้ออกแล้วผมจะเอา จะทำยังไงเนี่ยกับตรงนี้ ถ้างั้นผมต้องปิด เอา airlock มาไว้ตรงนี้แทนนะ airlock มาไว้ตรงนี้แทน แล้วก็อันนี้มันลบทิ้ง แล้วเดี๋ยวต่อบันไดขึ้นไปข้างบนนะฮะ ให้เขาวิ่งมา วิ่งมา วิ่งมาจากตรงนี้ อย่างนี้ โอ้โห ไกลไปไหมเนี่ย ผมว่าไกลไปอะเนี่ย วิ่งจากนี่มานี่ โอ้ ไกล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  ไกลไป ไกลไป ไม่เอา ย้าย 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 ถ้าอย่างนั้นผมจะต้องขยับนะ ผมต้องขยับแผงโซลาร์เซลล์ มาทางนี้ติดนี่เพื่อเปิดช่องว่างนะ เปิดช่องว่างให้เขาขึ้นบันไดไปตรงนี้ เขาจะได้ไปไม่ไกลนะ เดินทางไม่ไกลนะ โอเค ทุบออกเลย หนึ่งนะ สอง สาม และสี่ ตรงนี้ไม่ต้อง บันไดผมจะเอาสักประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้น่าจะได้นะ เดี๋ยวเอาบันไดขึ้นมาตรงนี้ อย่างนี้นะ โอเค ทุบทิ้งไป ถ้างั้น airlock ผมจะต้องมี airlock เอา airlock ปิดตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะ airlock สองจุดเลย ขอตรงนี้อีกหนึ่ง อ้าวไม่ได้ ติดสายไฟอ่ะ อืม ถ้างั้นสายไฟตรงนี้ตัดก่อนนะ ตัดก่อนแล้วเอาแผ่นเชื่อมมาใส่แทน มา ตัดไป อันนี้ใส่ไป แล้วก็ airlock ตรงนี้ ใส่อย่างนี้ โอเค ปิดไป แค่นี้อากาศก็ไม่ออกแล้วนะ ตรงนี้ต้องลบทิ้ง อันนี้ อันนี้ก็ลบทิ้งนะ บันได อันนี้เดี๋ยวสร้างคืนนะ ใส่นี่ นี่ มานี่ แล้วก็นี่อย่างนี้พอดีเลยนะ อันนี้มาต่อขึ้น ต่อขึ้นมาถึงตรงนี้ อันนี้ลบทิ้ง โอเค เสร็จแล้วเนาะ ยานลำเล็กลำนี้สามารถผลิต Data Bank ได้ หกร้อย กว่าแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาเขากลับเลยละกัน เพราะว่าแร่ออกซิไลซ์เขาก็ใกล้จะหมดแล้วนะ แต่อาหารนี้ยังเต็มๆอยู่เลยเนี่ย คราวหน้าผมเอาอาหารมาสักแค่ ห้าสิบ กิโลก็น่าจะพออยู่ได้แล้วนะ ผมน่าจะเอามาเยอะไปนะเนี่ย โอเค กลับบ้านกันดีกว่านะ ไป กลับบ้านนะครับ ลงมาจ้า เรียบร้อย ลงมาแล้วนะฮะ แล้วก็ออกมาทางนี้ อุ้ย ตรงนี้สัมผัสหน่อยนึงแฮะ ตรงนี้โดนหน่อยนึง เอ้า เขาก็วิ่งผ่านมาตรงนี้อยู่ดีนะ ถ้าอย่างนั้นนี่เดี๋ยวผมคงจะต้องปิดตรงนี้ละ ทำเป็นชั้นสูงๆนะ เขาจะได้ไม่วิ่งผ่านมาทางนี้ ให้เขาวิ่งมาทางนี้แทนนะ เออ มัน มันยังใกล้อยู่นะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขยับมาดีกว่า ขยับมาอีกช่องหนึ่งนะ น่าจะดีกว่านะเนี่ย เขายังโดนอยู่เลยอะ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวปิดนะ เอ่อ เขาก็จะมาทางนี้ได้ใช่ปะ โอเค ปิดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ มา อุ้ย ร้อน ร้อน โอเค เสร็จแล้วทีนี้เขาก็จะไปไม่ได้แล้วใช่ปะ ใช่ปะ อันนี้เขาเข้ามาทำได้ ได้ไหมเนี่ย เอ่อ ยังได้อยู่นะ โอเค ยังได้อยู่ เดี๋ยวผมจะขยับ ขยับ อืม อันนี้ ทุบอันนี้ออกไปนะ ทุบอันนี้ออกไป เดี๋ยวเอาอันนี้ ขยับมานี่แทนละกัน อันนี้มันจะพ้นใช่ไหม มันจะพ้นประมาณนี้ อันนี้ใส่มานี่ มา แล้วก็อันนี้ทุบ ทุบ ต้องทุบไปหนึ่ง อันนี้ทุบไปหนึ่ง สอง สาม สามใช่ไหม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเค สามบล็อกนะ อันนี้เอามาใส่ตรงนี้ น่าจะพอดีนะ อุ้ย เขาออกไม่ได้อะเนี่ย ใช่ป่ะ เออ แต่ แต่ว่าเขาเข้าไปหายใจในยานอวกาศได้อยู่นะ ไปไปทำงานต่อ ทำงานต่อ โอเค เข้าไปหายใจแล้วออกมาทำงานต่อนะ โอเค ตรงนี้ไม่ น่าจะไม่ต้องใช้ละ ลินซี่เกือบตุยแล้ว ลินซี่เจ็บมาก โอเค เท่านี้ก็น่าจะโอแล้วนะ แต่ว่าเขากลั้นหายใจวิ่งเข้าไปในนั้นเลยนะเนี่ย ทีนี้ก็เดี๋ยวเอา Data Bank นะ Data Bank อยู่อันไหนอ่ะ อันนี้ป่ะ ซากดึกดำบรรพ์ Data Bank โอเค เอา Data Bank มาใส่ในนี้ซะ ซากดึกดำบรรพ์ตรงนี้เอาออก เอาออกไป ออกไปก่อน เอา Data Bank มาเก็บ เท่าไหร่ละ หกร้อยกว่า เก้าร้อยกว่า โห เป็นพันเลยเหรอ Data Bank มีเป็นพันเลยนะ ดูการวิจัยของเขาซิ เขาต้องวิจัยอีกนานแค่ไหนเนี่ย อันนี้ เอ่อ ค่อนข้างนานอยู่นะ แล้วก็ แล้วก็เหลืออีกสองอันนี้ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออีกสี่อันนะ ผมก็จะไม่ต้องวิจัยละ ตอนนี้ก็ให้เขาเร่งวิจัยกันไปก่อนนะ ดาวดวงที่สองเป็นยังไงเอ่ย อากาศหายใจโอเค อาหารมี แปดพัน ก็น่าจะพอกินอยู่นะ อุ้ย อุกกาบาตถม ตายแล้ว ผมไม่เห็นนะเนี่ย ผมลืมดูตรงนี้เลย มาขุด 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 แผงโซลาร์เซลล์เขาทำงานไม่ได้เนี่ย โอเค ชาร์จไป ชาร์จไป เค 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 ชาร์จ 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 โอเค เรียบร้อย ทำงานได้หมดแล้วนะ ไฟชาร์จกลับเข้ามาซะ ผมลืมดูเลยนะเนี่ย อุกกาบาตเขาทับถมเนี่ย เอ๊ะ ตัวนี้ทำไมพังอ่ะ อุณหภูมิเหรอ ทองแดง อ๋อ เขาร้อนเกินแน่เลย ในนี้เขาน่าจะร้อนเกินนะ จนพังไปแล้ว เออ ผมต้องเข้าไปแก้ไขแล้วเนี่ย เออ ผมมีทองคำอมัลกัมเหลือป่ะ ไม่มีเลย สวยแล้วนะ ผมเอากลับบ้านหมดเลยนะเนี่ย เอ่อ แปด สอง สี่ เป็นแปด ผมต้องการ แปดร้อย ทองคำอมัลกัม แปดร้อย ขอทองคำอมัลกัม สินแร่โลหะใช่ไหม ทองคำอมัลกัมเอามา แปดร้อย กิโลนะ จะส่งจะส่งด่วนๆ ขอด่วนๆจ้า อันนี้ก็เป็นทองคำอมัลกัมเหมือนกันนะ โอ้ ทีเดียวมาเลยเหรอ แปดร้อย เลยเหรอ ไปส่งไป โอเค ส่งกลับไปซะ หมดแล้วก็ปิดไป อันนี้ก็มีแล้วใช่ไหม ทองคำอมัลกัม โอเค มีแล้วนะ ผมจะต้องทุบตรงไหนอะ ทุบ ทุบตรงนี้ อ่ะ ทุบตรงนี้ได้นะ ทุบไปหนึ่ง ทุบไปอีกหนึ่งนะ ทุบทิ้งไป แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทองคำอมัลกัมนะ ทีนี้ปิดไป ไปปิดตายไป เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ อุ้ย พัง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  ผมลืมเลยตรงนี้ เออผมจะต้องเอาเจ้า เจ้า เจ้า คัดกรอง คัดกรอง อันนี้เข้ามานี่ แล้วก็ ต่อท่อมานี่ เข้ามานี่ กรรไกรตัดตรงนี้ ส่วนอันนี้ขาออก ออกมานี่ อย่างนี้ โอเค อันนี้ข้ามมานี่ ขอบันได เขาทำถึงไหมเนี่ย อ่ะ ขอบันไดสองอัน มาด่วนๆ มาด่วนๆ สายไฟต่อมาหน่อย ขอสายไฟ โอเค ตะกั่ว มีพออยู่นะ อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นไฮโดรเจน ไฮโดรเจน โอเค จัดการ จัดการ เรียบร้อย พังพังพัง อันนี้มาซ่อม มาซ่อม ทีนี้กลับมาดูดาวดวงนี้กันสิ ตอนนี้แร่ออกซิไลซ์กำลังเติมอยู่ใช่ไหม ขอเติมด่วนๆจ้า โอเค เติมเสร็จเรียบร้อยนะ เต็มแล้ว ต่อไปภายในนี้ ภายในนี้เติมแร่ออกซิไลซ์ใช่ป่ะ อ่ะ เอามาเติมนะ อากาศหายใจไม่มีแล้ว รีบๆเลย แร่ออกซิไลซ์ด่วนๆเลยนะ โอเค จัดมา จัดมา โอเค เต็มแล้ว ทีนี้แร่ออกซิไลซ์ก็ออกมาแล้วนะ เรียบร้อย มีอากาศหายใจละ อันนี้ปรับเป็นเก้าเหมือนเดิมนะ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะให้เขาอ่ามาที่ดาวดวงที่สามนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ผมจะต้องทำโมดูลลงจอดก่อนด้วยนะ อันนี้ลบทิ้งก่อนแล้วกัน อันนี้ลบทิ้งไปนะ สี่โมดูลนี้ โอเค เสร็จแล้วทีนี้ โมดูลลงจอดคืออันนี้นะ ต้องใช้โลหะบริสุทธิ์ใช่ปะ มาเอาเหล็กเลยแล้วกัน จัดมา เสร็จแล้วเหลือแต่ลูกบอลลงจอดนะ ขอด่วนๆเลย เรียบร้อยนะฮะ พอเขาลงจอดปั๊บ ผมจะต้องรีบให้เขาขุดก่อนเลยนะ อย่างแรกเนี่ย ขุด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  แล้วก็ลงมาในนี้ อากาศหายใจพร้อมแล้ว ไม่น่าห่วงนะ เรื่องอากาศหายใจ แต่ว่าเอาไว้ใน part หน้านะ สำหรับ part นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ นอนหลับฝันดีผีดึงขา บ๊ายบายรักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บอ่ะก่อนไปนะ เอาไม่มีอะไรน่าสนใจเลย โอเคฮะ บายครับ